วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของวิธีการปิดการขายเมื่อลูกค้าต่อรองราคานะครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนที่เริ่มทำการค้านะครับ จะต้องเจอปัญหานี้ว่าลูกค้าต่อรองราคานู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับลูกค้ายังไงนะครับ เพื่อให้ปิดการขายให้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผม Wuttipat นะครับ จาก Tob Universe นะครับ วันนี้นะฮะเรามาพร้อมกับสปอนเซอร์ใจดีนะครับ สาม ดี Trade X นะครับ ซึ่งเป็น ผู้ให้บริการนะครับ ผู้จัดจำหน่ายเกี่ยวกับตัวเครื่องพิมพ์สามมิติแบบครบวงจรนะครับผม เป็น Total ทรี ดี Printing Solution นะครับผม วิธีการปิดการขายนะครับ เมื่อลูกค้าต่อรองราคา วันนี้นะครับผมจะมีวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถปิดการขายได้นะครับ ถึงแม้ว่าลูกค้ายังลูกค้ามีการต่อรองราคานะครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ จริงๆปัญหานี้นะฮะเป็นปัญหาที่ ผมนะฮะเจอตอนที่ผมเอ่อเริ่ม เรียกว่าเริ่มขายของนะครับ หรือเริ่มเป็นพนักงานขายในช่วงแรกๆนะครับ ผมก็มีความอึดอัดใจนะครับว่ากรณีที่เวลาเราไปขายของนะครับ หรือไปขายสินค้านะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ผมเอ่อกังวลนะฮะว่า ถ้าไปขายถ้าไปขายของลูกค้าเจ้านี้นะครับ ค่อนข้างเคี่ยวนะครับ ต้องเขาเรียกว่าอะไร จะต้องโดนต่อต่อรองราคาแน่นอนนะครับ หรือว่าหันราคาผมแน่นอนนะครับ ตอนนั้นที่ผมเริ่มทำการค้าใหม่ๆ หรือว่าเริ่มเป็น พนักพนักงานขายใหม่ๆนะครับ ก็จะมีความกังวลนะครับว่า เอ๊ะ ผมจะจัดการกับลูกค้าเจ้านี้ยังไงนะครับ หรือเจ้าอื่นๆที่จะต่อรองราคาผมยังไงได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ ความคิดนะครับ มันไม่ได้เรื่องเทคนิคอะไรมากมายนะครับ ผมอยากให้คิดอย่างนี้ครับ ผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ ให้เห็นนะครับ ในช่วงแรกๆที่ผมมีความคิดนะครับ หรือว่า mindset ของทางผมนะฮะ ผมจะมีความคิดว่า เวลาไปขายของนะครับ ลูกค้าจะต้องต่อรองราคาผม นะฮะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ผมถ้าต่อรองราคาแล้วนะครับ ถ้าผมไม่สามารถลดราคาให้เขาได้นะครับ เขาก็จะไม่ซื้อผมนะครับ นั่นคือลูกค้าจะไม่ซื้อผม นี่คือ แนวคิดนะครับ หรือ mindset ผมตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจนะครับ หรือว่าเริ่มทำการค้านะครับ เห็นไหมครับว่า ในช่วงแรกๆที่ผมทำการค้าหรือการเริ่มขายของนะครับ ผมก็จะมีความคิดหรือ mindset ที่เป็นบอกว่า อ่ะ ยังไงโดนต่อรองราคานะครับ แล้วสุดท้ายต่อรองราคาเสร็จนะครับ ถ้าผมลดราคาไม่ได้ก็จะไม่ได้ออเดอร์นะครับ ไม่ได้ปิดการขายไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเป็นเรื่องของแนวคิดวิธีคิดนะครับ หรือ หรือ mindset นะครับ ทีนี้นะฮะวิธีแก้นะครับ ผมนะฮะผมมานั่งวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ แล้วก็ได้ศึกษานะครับเอ่อกับ เอ่อคนที่มีความเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการขายมากมากกว่าเรานะครับ ซึ่งนะฮะ ผมก็เลยมาปรับแก้นะครับ เมื่อผมรู้แล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ผมนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับตัวแนวคิดนะครับ หรือวิธีคิดในการขายของนะครับ หรือทำการค้า นั่นก็คือเรื่องของ mindset นะฮะเรื่องของการทำการค้านะครับ วันนี้นะฮะ ผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน mindset ใหม่เลยละกันนะครับ ก็คือ วันนี้ถ้าผมไปขายของนะครับ ผมนะฮะ ถ้าลูกค้าต่อรองราคามานะครับ ผมจะคิดนะครับ ผมจะคิดแบบใหม่นะครับ ผมจะคิดเลยว่า ถ้าลูกค้านะครับ ต่อรองราคาผมมานั่นคือนะฮะ เอ่อ ผมนะฮะจะได้ ยอดที่มากขึ้น หรือได้จำนวนที่มากขึ้น นะครับ อย่างนี้คิดอย่างนี้นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมเปลี่ยนวิธีคิดจากวิธีแรกนะครับ กับวิธีที่สองนะครับ วิธีแรกคือ ผมจะต้องโดนต่อรองราคา ถ้าสมมุติว่าผมทำราคาไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ออเดอร์นะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือผมคิดใหม่นะครับ ถ้านะครับลูกค้าต่อรองราคานะครับ ผมจะมีความความรู้สึกนะครับ มีความสุขมาก happy มากนะครับ นั่นคือผมจะได้จำนวนหรือยอดขายที่มากขึ้น นะครับ อย่างนี้นะครับ เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมเปลี่ยน วิธีวิธีคิดหรือแนวแนวคิดนะครับ หรือ mindset ตรงนี้เข้าไป เข้าไปใหม่นะครับ ทำให้การค้าของผมหรือว่าการขายของผมไม่ได้ติดนะครับ แล้วก็ปิดการขายได้แทบทุกออเดอร์นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบไอเดียผมก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่านะครับอยากจะให้เพื่อนนะครับที่ที่ทำที่กำลังทำการค้าอยู่นะครับ หรือค้าขายอยู่นะครับ ได้ปิดการขายนะครับ เอ่อเกือบเกือบทุกออเดอร์ก็ฝากแชร์นะครับ ถึงเพื่อนต่อต่อไปขอบคุณครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับ สาม ดี เทรด เอ็กซ์ นะครับผม นะฮะสำหรับใครที่มีความต้องการใช้เครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ พร้อมทั้งอุปกรณ์ นะครับ ฟิลาเมนต์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ในการพิมพ์นะฮะสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ที่จัดโปรโมชั่นอยู่ณตอนนี้สแกนแล้วสั่งซื้อได้เลยครับผม